อะไรอะ นั่นอะไรคะ โอเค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  ไปละ ง่วงก็ไปนอนชี ปนจะเอาอะไร จะอะไรคะ นุ่มๆจะอะไรลูก อะไรคะติ๊กติ๊กติ๊ก เอาอะไรมามานี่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  นั่งคุยกันนั่งคุยกันนั่งคุยกัน นั่งคุยกันนะช่วยนั่งคุยกันนั่งคุยกัน ว้าย ว้ายนั่งคุยกันนั่นไข่แล้วล่ะ ว้ายนั่นไข่ว้าย ว้าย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 น่ากลัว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  อะไรลูก หนาวหนาวไหม ใช่ โอเคโอเคว้าย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมาม่าถูบ้านก่อนเดี๋ยวถูบ้านให้พวกเราก่อนนะ ฮะ เนี่ยทำสกปรกเลยเธอเนี่ยมาม่าถูบ้านให้ก่อน ถูเองกันเป็นไหมล่ะ เออรู้แล้ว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  รู้แล้วรู้แล้ว ไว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 โอเค แม่กลัว อะไร ดุอะไร ฮะ ดุอะไรเนี่ย ฮะ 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 เนี่ยดุอะไรฮะ หืม เห่าใหญ่เลยเหรอลูก หืม ไปไหน ว้าย มา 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 อู้ ดู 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 อู้ ดู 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 บูบู ว้าย ว้าย บู บู มันดู มันดูตัวเล็กมันบูบู อะไร จะเล่นกล้องเหรอ โอเค โอเค ทำอะไรกันลูก อ๋อ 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 จ้า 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 โอ้ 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 หนูด้วย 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 อ่ะ หนูรักกัน หนูรักกัน โอเค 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 ว้าย ใหญ่ อะไร จะไปไหนกัน ไอ้ นุ่มๆ ใครชื่อนุ่มๆ อะ นุ่มๆ หรือเปล่า อะ เอ๊ะ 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 ใคร เอ๊ะ เกา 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 อ้าย จะมางับมันไหมแล้ว อ่ะ กินได้ไหมล่ะ อ่ะ มันกินได้ไหมล่ะ มันกินได้ไหมล่ะ ฮะ ฮะ ไว้ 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 ใจ ไว้ ไว้ จะดับ จะดับอ่ะ ไว้ ไปนอนได้แล้วลูกไปไปนอนนะ ไปนอนกันได้แล้ว เฮ้ยหายใจอุ้ยไก่เนี่ยไก่อุ้ย เป็นไรลูก เป็นไรกะ เป็นไร กินข้าวอิ่มแล้วเป็นไรกันล่ะ กินข้าวอิ่มแล้วนี่นะ อะไรง่วงเหรอ กินอิ่มแล้วก็ง่วงเดี๋ยวมาม่าจะทำงานละ โอ้ย ออกมาเดินเล่นกันเหรอ ไกลแล้วนี่ว้าย ว้ายว้าย เออโอเคโอเคโอเคนมมาแล้ว อ๋อมาลูกมาไปไหนกันหมด แม่ไปไหนลูกแม่หนูไปไหน ใครมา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  โอเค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 เออ